ไปเลยงัวมันบ่ไปดอก บ่ไล่ดอกเอาไปเด้อ ไปลูกย่างไปแม่ก็ไปนำกันนี่ล่ะ งัวสิลงมากินน้ำบ่ งัวตาสิลงมากินน้ำเด้เนี่ย ให้งัวไปกินน้ำก่อน งัวหิวน้ำ งัวหิวน้ำอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวให้งัวกินน้ำ
นี่แหละครับที่เขาขาย เอาไปใส่ถุงถุงละ ยี่สิบบาทแล้วเนาะ มันก็คือ หมากส้มมอเนาะครับ เป็นลูกวะ นะครับลูกเนี่ย นะครับลูกนะ ต้นหมากส้มมอเนาะ แต่ผมก็ไม่รู้จักดอกครับเพราะพ่อเพิ่นผมบอกนะ เนี่ยลูกก็จะเป็นแบบนี้ครับ บักกินแล้วขมๆเปรี้ยวๆนะครับเนี่ยเป็นยา หมากส้มมอ เริ่มเตือนเลยครับ ลูก หลายครับ มาเก็บไปรอบแล้ว เห็น ของดีครับ อ้าว รังมิม มิมมิม ไม่ใช่ผึ้งนะครับเป็นมิมเนี่ย มันเก่าแล้วเนาะ มันล่างแล้วมันห้างแล้วเขาเรียกว่า มันห้างหัง น่าจะโดนแล้วแหละครับ เอาไปประดับครับ มัน มันทำรังอยู่ติดกับไอ้ต้น สาบเสือ
หายหน่อยเจ็บเนี่ยนั่งนานหนึ่งเป้าเช้าเนี่ย น่ากลัวจริงๆเลย อย่าอย่า <laughs> วัวจะกินปลา
แม่โชโล
มาครับมา ย่างปลากินนำกัน นี่ก็เป็นปลาที่ลงตะข่าย ในสระแล้วครับ
ย่างปลากินข้าวเที่ยงกันครับ
วันนี้อุณหภูมิ สิบห้า องศา ลมแรงๆ
นี่ นี่แหละมีแต่ปลา ปลาขาวนี่แหละครับ ปลาขาว ย่างปลากินกันเที่ยงนี่นี่ บ่ายแล้วเนาะ กินข้าวบ่าย
ปลาใหม่ๆเป็นแบบ เนื้อแซ่บเนาะ
นี่แหละครับมา อยู่ไร่อยู่นานะ ก็กินแบบนี้แหละครับ ปลาขาว ใหม่ๆสดๆเลยครับ กินทั้งหนังเลยเนี่ย อืม ปลาสดๆมันจะ ออกหวานๆเนื้อหวานๆเนาะครับเนาะ นี่นี่กับพริกก้นกินใหม่
ครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนานะครับ ลมก็แรงมากวันนี้ อันนี้ก็เป็นถนน มุ่งหน้าไปสู่คำชะอีมุกดาหารนะครับ
ทุ่งนาบรรยากาศก็ติดกับภูเขานะครับ มีภูเขา มีเส้นทางทำเป็นเส้นทางสี่เลน แต่ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ ก็ปรับทำยังไม่เสร็จเป็นบางช่วง บรรยากาศปีใหม่ปีนี้หนาวนะครับ อุณหภูมิก็ประมาณสิบสี่ ประมาณสิบสี่องศาครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ คลิปนี้ก็จบทริปเที่ยวปีใหม่เนาะที่บ้านนา มุกดาหารนะครับ ก็ปีหน้าฟ้าไม่ที่จะไม่เที่ยว เที่ยวนาเที่ยวไร่เนาะ ก็จะเฮ็ดคลิปอีกนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่อวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับ จากกันเมื่อนี้ก็พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ